สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ถล่มชุดใหญ่ กองทัพอากาศอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพมากกว่า100ลำโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah มากกว่า120จุดเสียหายยับเยินเป็นวงกว้างแต่ก็พบบางส่วนของประเทศอิสราเอลถูกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ยิงจรวดโจมตีทำลายเช่นกันจะทำให้บางส่วนไฟลุกท่วมและสภาพเมืองยารูนของประเทศเลบานอนทางตอนใต้ถูกกองทัพอิสราเอลกวาดล้างอย่างหนักจนทำให้เหลือแต่ซากตึกเหมือนกับฉนวนกาซาและเกิดเสียงระเบิดดังมากที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์อิสฟาฮานของประเทศ iran อิสราเอลเปิดฉากโจมตีหรือไม่ เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah iran และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงทำลายล้างและกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของกองทัพอิสราเอลและประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับโดยจากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบเทพจำนวนหลายลำนะครับถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในพื้นที่ของประเทศเลบานอนทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนและในกรุงเบรุตและพื้นที่อื่นๆนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่กองทัพอากาศอิสราเอลรายงานไว้ว่าเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลนั้นจำนวนถึง100ลำนะครับโจมตีเป้าหมายของผู้ก่อการร้าย Hezballah มากกว่า120แห่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในทางตอนใต้ของเลบานอนและในเมืองเบรุตซึ่งเครื่องบินของกองทัพอากาศอิสราเอลนั้นเสร็จสิ้นการบินทางอากาศขนาดใหญ่ทางตอนใต้ของเลบานอนในวันที่ผ่านมานะครับภายใต้การแนะนำข่าวกรองที่แม่นยำของแผนกข่าวกรองที่นำโดยกองบัญชาการภาคเหนือและกองปฏิบัติการโดยมีเครื่องบินรบเทพ100ลำนะครับบินขึ้นไปโจมตีกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เป็นเวลา1ชั่วโมงนะครับเป้าหมายของผู้ก่อการร้ายมากกว่า120เป้าหมายและหน่วยในองค์กรก่อการร้าย Hezballah รวมถึงเป้าหมายของหน่วยทางภูมิศาสตร์ของแนวรบด้านใต้เป้าหมายของกองกำลังรัฐวานขีปนาวุธและจรวดและสำนักงานใหญ่ของหน่วยข่าวกรองของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในทางตอนใต้ของเลบานอนด้วยและการโจมตีเหล่านี้ถูกเพิ่มเข้าไปในชุดโจมตีที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความเสียหายให้กับการควบคุมของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah และความสามารถในการยิงของ Hezballah เพื่อช่วยเหลือกองกำลังภาคพื้นดินให้บรรลุเป้าหมายจนทำให้พื้นที่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เกิดระเบิดอย่างรุนแรงมากๆเลยนะครับพี่น้องถูกซัดตุ้มซัดตุ้มใส่ไม่ยั้งจากเครื่องบินรบเทพของกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีได้อย่างแม่นยำนะครับภาพความเสียหายอาจจะมองไกลอยู่นะครับไกลไปหน่อยแต่ว่าเสียหายมากมายแน่นอนขนาดไกลยังระเบิดแรงขนาดนี้นะครับพี่น้องถ้าอยู่ใกล้ๆคงจะแรงมากๆน่าดูนะครับส่งผลให้งานนี้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah กินระเบิดเจแดมหรือระเบิดมาร์ค 84 ของกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือมัจจุราชในนรกต่อไปอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองนะครับที่อยู่ดีไม่ว่าดี มาทำร้ายประเทศอิสราเอลเพื่อช่วยเหลือฮามาสทั้งที่ฮามาสนั้นมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลโดยเฉพาะกองทัพอากาศอิสราเอลก็จัดหนักจัดเต็มถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใส่ไม่ยั้งนะครับจนทำให้ Hezballah ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับแต่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah เองยังสามารถเล่นงานประเทศอิสราเอลได้เหมือนกันนะครับพี่น้องที่มีเหตุการณ์ที่ภาพนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ยิงจรวดมาใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลนะครับแต่ไอรอนโดมของกองทัพอิสราเอลก็สามารถสกัดได้นะครับแต่รายงานข่าวระบุว่ามีการตกของสะเก็ดระเบิดนะครับของไอรอนโดมที่สกัดจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ระเบิดกลางอากาศก่อนที่จะร่วงตกสู่พื้นแต่ทำให้พื้นที่ด้านพื้นดินนี่นะครับที่ระบุว่าอยู่ในเมืองเบตเชเมนนะครับเกิดไฟไหม้เสียหายตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับที่คาดว่าน่าจะไหม้บริเวณต้นไม้ข้างๆนะครับรวมถึงตึกเล็กๆที่อยู่ข้างเคียงนะพี่น้องทำให้เสียหายเกิดไฟลุกตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยครับแต่รายงานข่าวไม่ได้รายงานว่ามีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตหรือไม่นะครับแต่ก็แสดงเห็นว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezballah เองก็สามารถเล่นงานประเทศอิสราเอลได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่ายุทโธปกรณ์ของ Hezballah จะด้อยกว่าอิสราเอลมากแต่ก็ยังสามารถเล่นงานประเทศอิสราเอลได้เหมือนกันแต่ส่วนมากจะตกในพื้นที่โล่งแบบนี้นะครับและส่วนมากจะตกแค่สะเก็ดระเบิดนะครับไม่สามารถทำอันตรายที่รุนแรงต่อประเทศอิสราเอลได้เท่าไหร่นะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่เป็นความเสียหายของประเทศเลบานอนทางตอนใต้นะครับตอนแรกแอดมินคิดว่าเป็นฉนวนกาซาแต่ไม่ใช่นะครับในรายงานข่าวระบุว่าเป็นความเสียหายของเมืองยารุนทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับที่มีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ประจำการอยู่ในตึกอาคารเหล่านี้นะครับสุดท้ายกองทัพอิสราเอลก็ได้ใช้อาวุธหนักทั้งเครื่องบินรบเทพและการยิงปืนใหญ่และอาวุธต่างๆนะครับที่อิสราเอลมีถล่มโจมตีตำแหน่งต่างๆที่เป็นตึกอาคารพลเรือนที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใช้เป็นฐานก่อการร้ายในการยิงจรวดหรือเล่นงานประเทศอิสราเอลสุดท้ายตึกแถบนี้ก็ถูกทำลายอย่างหมดสิ้นเลยครับจากน้ำมือของกองทัพอิสราเอลที่ถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งจนทำให้เหลือแต่ซากเมืองแบบนี้ครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นที่กองทัพอิสราเอลใช้โดรนนะครับบินบนท้องฟ้าแล้วก็ถ่ายภาพวิดีโอมาให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันนะครับว่าเป็นความเสียหายมากมายแค่ไหนหลังจากที่ Hezballah ตัดสินใจโจมตีประเทศอิสราเอลเพื่อช่วยเหลือกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับสุดท้าย Hezballah เองนั่นเองที่เป็นฝ่ายเสียหายอย่างหนักหน่วงเหมือนกันนะครับที่พยายามจะช่วยฮามาสแต่สุดท้ายตัวเองก็ชะตาขาดเองด้วยเพราะว่ากองทัพอิสราเอลนั้นก็ต้องการเล่นงานกลุ่มก่อการร้ายทุกกลุ่มที่พยายามจะโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลพยายามจะทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลกองทัพอิสราเอลก็ไม่ยอมนะครับพี่น้องจึงได้ทำการใช้อาวุธต่างๆมาถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah แบบนี้ ในเมืองยารูนทางตอนใต้ของเลบานอนแห่งนี้จนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไปในที่สุดแบบนี้นะครับพี่น้องซากตึกซากเมืองดีนี้เองหรือจะบอกได้ว่ากาซา2ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าฉนวนกาซานั้นถูกทำลายด้วยมือของกองทัพอิสราเอลเนื่องจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ฐานที่มั่นและอาคารพลเรือนของชาวกาซาเป็นฐานก่อการร้ายส่งผลให้กองทัพอิสราเอลก็ต้องตามกวาดล้างไปนะครับสุดท้ายก็ได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับและเมืองยารุนของเลบานอนทางตอนใต้ก็เจอผลลัพธ์เช่นเดียวกันนะครับเสียหายยับเยินเหลือแต่ซากตึกปรักหักพังแค่นั้นเองนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่รายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับรายงานไปว่ามีเสียงระเบิดเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับในพื้นที่เมืองเซปาฮันนะครับของประเทศ iran ที่ระบุว่ามีโรงงานนิวเคลียร์ตั้งอยู่แถวนี้นะครับพี่น้องที่มีการได้ยินเสียงระเบิดนะครับจากสื่อต่างประเทศนะครับที่ระบุว่าโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ของ iran นั้น ได้มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับพี่น้องที่สื่อต่างประเทศได้รายงานไว้นะครับว่ามีเสียงระเบิดเกิดขึ้นมาแบบนี้ไม่รู้ว่าอิสราเอลเปิดฉากโจมตีเมืองเซปาฮันที่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของ iran อยู่หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นแล้วนะครับโดยข่าวรายงานไว้ว่ากองทัพ iran เปิดเผยว่าได้มีการซ้อมรบบริเวณใกล้เคียงกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของ iran ว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องแต่ชาวบ้านได้ยินเสียงการระเบิดหลายครั้งนะครับในพื้นที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของ iran แห่งนี้ซึ่ง iran ระบุว่าเป็นการซ้อมรบแต่ชาวโลกอาจจะไม่เชื่อครับเพราะว่ามีเรื่องกับอิสราเอลอยู่ไม่รู้ว่าอิสราเอลเริ่มเปิดฉากโจมตีหรือยังนะครับก็ต้องรอให้ทางการของอิสราเอลหรือ iran ออกมาชี้แจงแถลงไขอย่างจริงจังก่อนนะครับว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นกันแน่ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของ iran ในเมืองเซปาฮันนะครับแอดมินเห็นคลิปข่าวนี้ก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ